เด้อครับพี่น้อง ย่างปลาแซลมอน ไปซิดเบ็ดมาหม้องหนึ่งนี่แหม ได้ปลาแซลมอนมาตัวหนึ่งตัวบักใหญ่ เลยมาแล่ย่าง ปลาแซลมอนวังบัวแดงครับ เออ หน้าตารสชาติเป็นจั่งใด เข้าท่าบ่น้อ ปลาแซลมอน วังบัวแดง หนองคายครับพี่น้อง โอ้ สีคือขนาดเดะล่ะปลาแซลมอนนี่ ความมันบ่ต้องเว้าถึงครับ ปลาแซลมอน วังบัวแดงหนองคาย เบิ่งลายก่อน พู้นน่ะ คือขนาด โอ้โฮ ปลาแซลมอนแปซิฟิกนี่ยังอายว่าเถาะไป มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ย่างปลาแซลมอนวังบัวแดงหนองคายครับ โอ้ เบิ่งเม็ด เบิ่งสี เบิ่ง อื้อหือ หอมคักขนาด อยากให้กลิ่นนี่ทุ ทะลุจอวะเข้าไป ในกล้องออกแดงแดงเนาะ แต่ที่จริงมันสีเหลืองเหลืองเดะ